สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะมารีวิวตัวละคร Dio นะครับผมเป็นระดับ Godly นะครับตัว Godly ตัวที่ สาม ของเกม Anime Last Stand นะครับตัวละครนี้เป็นตัวละครไฮบริดนะครับแล้วก็เป็น buff กิจด้วยนะครับทุกคนในส่วนของ stat เนี่ยเป็น S ลบนะครับแล้วก็ A บวกแล้วก็เป็น Double S นะครับทุกคน skill ต้นไม้เนี่ยก็จะเล่นประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะเผื่อใครอยากเล่นตาม วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับรหัสของน้องแมวนะครับผมแคทวันนะครับผมเป็นน้องใน Discord นะครับให้ยืมรหัสมารีวิวขอบคุณมากเลยนะครับผมน้องแมวนะครับโอเคนะประมาณนี้อ่าในส่วนของตัว Dio นะครับพี่ได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับผมในการทำ quest Evo นะครับทุกคนสามารถไปดูคลิปวิดีโอนะครับที่พี่เพิ่งลงไปนะทุกคนก็จะเป็นคลิปนี้เลยนะครับนี่สอนทำ quest Dio นะครับคลิปนี้เลยนะล่าสุดนะครับเพิ่งลงไปเมื่อ สิบหก ชั่วโมงที่แล้วนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับไปดูกันได้เลยนะโอเคสำหรับ quest ที่ยากเนี่ยนะครับทุกคนนะก็จะเป็น quest นี้เว้ยทุกคน quest การ Evo Pucci ครั้งที่สองเนี่ย quest นี้นะครับเนี่ยเอ่อเนี่ย Made in Heaven เนี่ยการทำ quest เนี่ยพี่ว่ายากที่สุดแล้วนะครับนะเพราะว่าเราต้องหาตัวของตัวนี้นะครับไปเอา e เป็นส่วนเขาเรียกว่าอะไรเป็น material นะครับนะไป Evo ตัว Godly นะครับทุกคนนะเออประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นแบบผมสีทองร่างสีทองประมาณนี้นะครับตัว Dio เนี่ยมันต้อง Evo ทั้งหมดสองครั้งนะทุกคนนะครั้งแรกเนี่ยมันจะกลายเป็น Ultimate ก่อนนะครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายก็คือเป็น Godly นะครับทุกคนนะตัวนี้มี Blessing ด้วยนะครับนะเดี๋ยวพี่จะใส่ Blessing ให้ดูแล้วกันนะครับใส่แล้วเป็นไงวะเนี่ย Blessing ไหนเนี่ย Blessing ก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนมีปีกนะครับนี่ปีกสีทองแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีเป็นตัวอะไรไม่รู้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้คือพี่ไม่เคยดูโจโจ้นะดิโอมาจากโจโจ้ใช่ไหมทุกคนพี่ไม่เคยดูว่ะนี่ต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคนโอเคไหมอ่าทีนี้นะครับในส่วนของ Dio นะครับถ้าเกิดว่าเราเอาตัวละครเป็น leader นะครับหรือว่าไว้ช่องที่หนึ่งนะครับมันจะมี buff นะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้พวก stun effect หรือว่าแช่แข็งนะครับหรือว่าติด fear หรือว่าหยุดเวลาหรือว่าเป็นสถานะที่เป็นสายฟ้าช็อตกระตุกกระตุกอ่ะทุกคนเออพวกนั้นนะมันจะโดน buff นะครับทำให้นานขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนสมมุติว่าเราหยุดเวลาหนึ่งวิก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดสาม วิอะไรประมาณนี้ทุกคนนะเออตัวละครในทีมเรานะไม่นับคนอื่นนะครับทุกคนแล้วก็ตัวละครนั้นนะต้องวางก่อนนะ buff มันถึงจะแสดงผลนะครับทุกคนนะสำหรับน้องๆนะครับที่กำลังมองหาการฟาร์มเกม Anime Last Stand Anime Defender และ Anime Royale นะครับแบบ เอ เอฟ เค หาของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ไม่มีเวลาในการเฝ้าหน้าจอพี่ขอแนะนำ UgPhone เลยนะครับแอปพลิเคชันเช่ามือถือรองรับ พี ซี iOS และ Android UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ออนไลน์บนคลาวด์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับต่อให้เราปิดคอมปิดมือถือไปแล้วตัวเราก็ยังฟาร์มอยู่นะครับไม่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับมันจะเป็นอินเทอร์เน็ตของตัว UgPhone เองนะครับทุกคนมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายนะครับพี่แนะนำ จี วี ไอ พี ขึ้นไปนะครับจะลื่นกว่าแล้วก็มันจะแพงกว่าแค่นิดเดียวนะครับทุกคนนะรองรับการใช้งานภาษาไทยสมัครครั้งแรกเนี่ยรับส่วนลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถูกกว่า Red Finger อย่างแน่นอนมีช่องทางการชำระเงินมากมายนะครับไปตามกันได้ที่ UgPhone นะครับ ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยช่องของเรานะครับมี Facebook Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับเข้ามากดติดตามกันได้เลยนะครับผมลิงก์เนี่ยทุกคนสามารถเอาจากหน้าช่องตรง YouTube ได้เลยนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับทุกคนฝากติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับโอเคทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตัวละครเจ้า Dio นะครับผมนะจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียวนะครับผมเป็นตัว Godly ธาตุแสงนะครับทุกคนนะเป็นไฮบริดด้วยนะครับทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับผมนะเดี๋ยวไปเจอกันในโหมด Infinity ดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวตัดไปเจอกันใน In เลยนะครับทุกคนโอเคครับผมตอนนี้พี่ก็ได้ทำการฟาร์มมาถึง wave ประมาณสามสิบเอ็ดแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะทำการวาง Dio ไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนประมาณนี้นะรูปแบบการโจมตีนะครับจะเป็นแบบสามเหลี่ยมนะครับทรงกรวยแบบนี้นะครับทุกคนแอนิเมชันคืออลังการมากๆทุกคนเดี๋ยวพี่ขอฟังเสียงหน่อยดิเสียงเป็นไงวะอ่าเสียงเอฟเฟกต์มีปะไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ว่ะทุกคนนะนี่นะครับรูปแบบการโจมตีเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนอ่าโคตรเฟี้ยวทุกคนแล้วก็แบบว่าตีติดเลือดไหลด้วยนะครับทุกคนนี่ตีติดเลือดไหลนะเห็นปะเลือดไหลเหมือนสุคุนะเลยทุกคนเลือดไหลเหมือนสุคุนะเลยนะอ่าตอนนี้นะครับ damage จะอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับติดเลือดไหลอีกประมาณล้านสามนะครับระยะ สี่สิบสองจุดหนึ่ง นะครับตี สองจุดหก วินะครับประมาณนี้นะครับทุกคนขั้นแรกใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย เองนะครับทุกคนนะวางไปแล้วเนี่ยมันตีแอร์ได้เลยนะครับเอ้ยวางไปแล้วตีแอร์ได้เลยเหรอเอาเรื่องนะเนี่ยทุกคนนะวางพื้นตีแอร์ได้เลยนะเอาจัดทุกคนเออมาอัพขั้นแรกนะ หนึ่งพันห้าร้อย นะทุกคนนะ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย damage ก็จะเป็นล้านสามนะครับติดเลือดไหลอีกล้านแปดนะครับนะระยะกับ cooldown เนี่ยเท่าเดิมนะครับทุกคนขั้นที่สองเนาะใช้เงิน สองพันห้าร้อย นะครับทุกคน damage เป็นล้านเก้านะเกือบสองล้านนะครับแล้วก็ติดเลือดไหลอีกสองล้านเจ็ดนะครับนะระยะเท่าเดิมนะครับ cooldown ก็เท่าเดิมเหมือนกันนะครับทุกคนประมาณนี้นะแล้วก็ขั้นต่อไปนะครับขั้นที่สามใช้เงิน สี่พัน นะครับทุกคน damage กลายเป็นสองล้านหกนะครับแล้วก็ติดเลือดไหลอีกสามล้านหกเกือบสามล้านเจ็ดนะครับระยะเท่าเดิม cooldown เท่าเดิมอีกแล้วนะครับรูปแบบการโจมตียังเหมือนเดิมนะครับเป็นสามเหลี่ยมทรงกรวยเหมือนเดิมนะครับประมาณที่ทุกคนเห็นเลยนะครับทุกคนประมาณนี้อ่ะมีทั้งหมดสิบสามขั้นเลยว่ะโคตรเยอะทุกคนขั้นต่อไปขั้นที่สี่ใช้เงิน หกพัน นะครับจะมีแอนิเมชันใหม่นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าขั้นนี้เป็นไงนะครับขั้นนี้เนี่ยรูปแบบการโจมตีเปลี่ยนเป็นทางตรงนะครับทุกคนแอนิเมชันก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับประมาณนี้นะเท่หรือเปล่าชอบหรือเปล่าตัดสินใจกันเอาเลยนะครับทุกคนคือพี่ไม่เคยดูโจโจ้นะพี่ก็ไม่รู้ว่ามันทำมาเหมือนหรือเปล่านะครับพวกการโจมตีอะไรแบบนี้นะครับทุกคนโอเคไหม damage ตอนนี้ของเราเนี่ยกลายเป็นหกล้านหนึ่งแสนเลยนะทุกคนหกล้านหนึ่งแสนเขาเรียกว่าอะไรหกล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นทุกคนประมาณนี้ระยะ ห้าสิบจุดสาม นะ cooldown เนี่ยอยู่ที่ สองจุดเก้าหก นะครับทุกคนแล้วก็จากที่เราตีติดเลือดไหลเนี่ยก็จะกลายเป็นตีติดกระดูกนะครับทุกคนตีติดกระดูกนะครับประมาณเนาะสถานะการตีเปลี่ยนไปนะครับไม่ใช่ตีติดเลือดไหลแล้วนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับอืม ขั้นต่อไปขั้นที่ห้าใช้เงิน เจ็ดพันแปดร้อย นะครับทุกคนนะประมาณนี้ damage เป็นเจ็ดล้านนะเจ็ดล้านสามนะครับระยะเท่าเดิมแล้วก็ตัว cooldown เท่าเดิมนะครับตีติดกระดูกเหมือนเดิมนะครับเป็นทางตรงเหมือนเดิมนะครับขั้นต่อไปเลยเนาะขั้นที่หกนะครับทุกคนใช้เงิน เก้าพันห้าร้อย นะครับทุกคนนะ damage เป็นแปดล้านเก้าแสนนะครับเกือบเก้าล้านนะครับทุกคนนะระยะ ห้าสิบสามจุดห้า นะก็คือตีไกลกว่าเดิมเนาะ cooldown เท่าเดิมนะครับแล้วก็ยังตีเป็นทางตรงตีติดกระดูกเหมือนเดิมด้วยนะครับทุกคนประมาณนี้นะ ขั้นต่อไปนะครับขั้นที่เจ็ดใช้เงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ damage จะเป็นสิบล้านหกแสนนะครับนะระยะเท่าเดิม cooldown เท่าเดิมตีติดกระดูกเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เลยทุกคนนะเอ้ยมันมันมันเสกตัวอะไรมาโจมตีนี่หว่าทุกคนเนี่ยคือพี่ไม่เคยดูโจโจ้พี่ก็พูดไม่ถูกไงเนี่ยนี่มันเสกตัวมาโจมตีประมาณนี้ ขั้นต่อไปใช้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับมีแอนิเมชันใหม่นะครับ ดี วาย Fury นะครับทุกคนนะประมาณนี้นะครับขั้นนี้รูปแบบการโจมตีเป็น circle นะนะรูปแบบการโจมตีเป็น circle เนี่ยคือพี่ชอบมากกว่าทางตรงนะทุกคนพี่ชอบแบบนี้มากกว่าอ่ายังตีติดกระดูกเหมือนเดิมนะครับ damage กระโดดไปเป็นสิบแปดล้านเจ็ดแสนนะครับระยะหกสิบเนาะ cooldown เนี่ย สามจุดสองเก้า วินาทีนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเราใช้เงินอัพไปแล้วประมาณเท่าไหร่เนี่ยทุกคน หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ได้นะประมาณนี้นะ หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ได้ damage มา สิบแปดล้านเจ็ดแสนนะโคตรเยอะทุกคนเพราะว่าเป็น buff กิจด้วยไง อืม ขั้นต่อไปใช้เงินอีก หมื่น นะครับทุกคนนะขั้นที่เก้าแล้วนะครับ damage เป็น ยี่สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนนะครับระยะ หกสิบเอ็ดจุดหก cooldown เท่าเดิมนะครับตีติดกระดูกเหมือนเดิมนะครับรูปแบบก็เป็น circle เหมือนที่ทุกคนเห็นเหมือนเดิมเลยนะครับทุกคนประมาณนี้ ขั้นต่อไปนะครับขั้นที่สิบแล้วใช้เงิน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับเอ่อตัว damage เนี่ย ยี่สิบสามล้านห้าแสนเลยนะครับทุกคนนะแล้วก็ระยะ หกสิบสามจุดสอง นะครับ cooldown ยังเท่าเดิมอยู่นะครับแต่ว่าระยะไกลกว่าเดิมนะรูปแบบยังคงเป็น circle อยู่นะครับตีติดกระดูกเหมือนเดิม ขั้นต่อไปขั้นที่สิบเอ็ดนะครับใช้เงิน ห้าหมื่น นะครับจะมีแอนิเมชันใหม่นะครับทุกคนมาดูกันดีกว่านะครับอ่าขั้นที่สิบเอ็ดนะครับรูปแบบเป็น circle ที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับทุกคนแล้วก็ damage เนี่ยกลายเป็นสามสิบหกล้านเลยนะสามสิบหกล้านหกแสนนะครับแล้วก็ติดเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรติดไฟฟ้าช็อตอะทุกคนติดไฟฟ้าช็อตกระตุกกระตุกอะสิบสองล้านแปดแสนนะครับแล้วก็ระยะ หกสิบสี่จุดเก้า cooldown สี่จุดหกหนึ่ง วินาทีนะครับประมาณนี้นะนี่ศัตรูมันจะติดกระตุกกระตุกแต่ว่าพอดีว่าเลือดมอนมันน้อยไปเนี่ยมันตายก่อนทุกคนประมาณนี้นะ อ่ะขั้นต่อไปขั้นที่สิบสองใช้เงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับทุกคนนะ เจ็ดหมื่นห้าพัน เนี่ย damage กลายเป็น สี่สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนเนาะติด Electric Field นะเนี่ยติด Electric Field หรือว่าติดไฟฟ้ากระตุกกระตุกนะทุกคนนะสิบสี่ล้านสี่แสนนะครับวงเนี่ยระยะ หกสิบเก้าจุดเจ็ด นะครับ cooldown เท่าเดิมนะครับทุกคนมาแล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับจะใช้เงินอัพเยอะมากนะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับทุกคนระหว่างขั้นที่หนึ่งถึงขั้นที่สิบสองเนี่ยเราใช้เงินอัพมาประมาณ สองแสน กับ แปดพัน นะครับ สองแสนแปดพัน นะส่วนขั้นสุดท้ายเนี่ยนะครับจะใช้เงินอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น เลยนะครับทุกคนใช้เงินอัพอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น มันจะมี skill ขึ้นมาหนึ่ง skill นะครับแล้วก็รูปแบบการโจมตีเนี่ยมันจะเป็นเหมือนจะเรียกว่าเป็น circle หรือเป็น full แล้วกันนะน่าจะเป็น full นะทุกคนนะเป็น full เอ โอ อี นะ damage เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดแสิบสี่ล้านแปดแสนแล้วก็ตัวอ่า Electric Field เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบหกล้านสองแสนครับ วง แปดสิบเอ็ด โคตรใหญ่ทุกคน แล้วก็ตีเจ็ดวิคือตีนานมากทุกคน ตีเจ็ดวินี่คือตีนานมากๆเลยนะครับทุกคน ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองกดตัวนี้ดูดีกว่าว่าอ่าตัวในส่วนของ skill นะครับ มันจะเป็น skill หยุดเวลานั่นแหละ แต่ว่าที่ที่พี่รู้มาเนี่ยมันจะหยุดเวลาประมาณหนึ่งนาทีนะ มี cooldown อยู่ที่ หนึ่งพัน วินะครับ ตอนนี้เนี่ยเราปรับ speed เนี่ยเป็นคูณหนึ่งอยู่นะ เดี๋ยวพี่จะปรับเป็นคูณสามเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามากดหยุดเวลาดูดิว่ามันจะหยุดเวลากี่วิ แล้วพี่จะรู้ได้ไงวะ เพราะว่ามอนมันตายก่อนนี่หว่าทุกคน อ่ะเดี๋ยวพี่ขอลองหยุดเวลาดูหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนนะ อ่ะแสดงว่ามันหยุดเวลาแค่หนึ่งนาทีเนี่ยมันนับที่คูณหนึ่งเว้ยทุกคน ถ้าเกิดว่าเราคูณสามเนี่ยมันจะหยุดเวลาประมาณเท่าไหร่อ่ะทุกคนต้องเอาหนึ่งนาทีหารสามน่าจะหยุดเวลาประมาณยี่สิบวิครับถ้าเกิดเราคูณสามเพราะว่าตัว cooldown เนี่ยมันลดลงมาเห็นปะถ้าเกิดปรับเป็นคูณหนึ่งมันจะเป็นเก้าร้อยกว่าเห็นปะที่จริงตรงนี้มันจะเป็น หนึ่งพัน นะครับแสดงว่าหยุดเวลาเนี่ยกรณีคูณสามอ่ะน่าจะหยุดเวลาแค่ยี่สิบวินะประมาณยี่สิบวิอืมถ้าเกิดคูณหนึ่งอ่ะถึงจะเป็นหนึ่งนาทีนะครับทุกคนประมาณนี้นะ อ่าโอเคประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับผมทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับตัว Dio นะครับสำหรับพี่เนี่ยคือมันเฉยๆว่ะคือในส่วนของ Leader Buff เนี่ยมันก็ไม่ค่อยเฟี้ยวอ่ะคือเนี่ยเห็นปะเพิ่มพวกไอเอฟเฟกนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือนานขึ้นเนาะอย่างเช่นติด stun นานขึ้นติด Electric Field นานขึ้นติดแช่แข็งนานขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้คือไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะครับทุกคนแต่ว่าได้ข่าวมาว่าตัวละครนี้มันเป็น limited นะครับไม่แน่ใจว่าทางเกมอ่ะจะเอาออกหรือเปล่าถ้าใครกลัวเอาออกนะครับก็ต้องรีบทำด้วยนะครับทุกคนของพี่ก็ยังทำไม่เสร็จนะครับนะอันนี้ขอยืมน้องมารีวิวก่อนนะครับทุกคนโอเคทุกคนเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับเฮ้ยเฮ้ยทุกคนมันไม่ใช่แค่หยุดเวลาเหรอวะทุกคนมัน summon ตัวออกมาได้ด้วยได้ไงวะอันนี้พี่งงว่ะทุกคน เอ้ยอยู่ๆดีโอก็ summon ตัวละครชื่อพี่ออกมาเห็นปะชื่อของน้องเขาเนี่ยเห็นปะเนี่ย S E K O P นะห้าสองหกเห็นปะเอ้ยอยู่ๆมันก็ summon ออกมานะพี่เห็น summon ออกมาหกตัวนะครับทุกคนหรือว่าอันนี้จะเป็นผลของการกด skill หรือเปล่าวะทุกคนเฮ้ย summon ตัวละครได้เฉยวะทุกคนอันนี้เนี่ยไม่แน่ใจนะครับใครรู้เนี่ยคอมเมนต์บอกหน่อยดิมัน summon ตัวละครได้ด้วยเหรอเอออันนี้เพิ่งรู้นะตอนแรกเนี่ยคิดว่ามันแค่หยุดเวลาได้อย่างเดียวอ่ะทุกคนเอ้ยกลายเป็นว่า summon ตัวละครได้เฉยเลย เออเนี่ย summon พี่เห็น summon มาหกตัวทุกคน แต่ว่าเลือดน้อยมากๆเลยนะ summon น่าจะเป็น summon ตัวที่เราฆ่าหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเอ้ยเนี่ยทุกคน summon ได้เรื่อยๆเลยเฮ้ยคืออะไรวะ <laughs> เดี๋ยวนะ เฮ้ยมัน summon ได้เรื่อยๆเลยเนี่ยคืออะไรอ่ะ summon มาทีละสามทีละสามตลอดเลยทุกคนอันนี้เป็น passive นะใช่ป่ะทุกคน เออเฮ้ย passive summon ว่ะทุกคนโคตรเอา เออน่าจะเป็น passive น่าจะไม่ใช่ skill แล้วล่ะน่าจะเป็น passive ในการโจมตีแล้วก็ summon ออกมาอาจจะเป็นโอกาส summon หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะตรงนี้เออเจ๋งเจ๋งเจ๋งดีเหมือนกันนะครับนะ summon แต่ถ้าเกิดว่า summon ได้ถี่ๆเนี่ยจะโกงมากนะอันนี้คือ summon ไม่ถี่เท่าไหร่นะก็งั้นๆนะไม่ได้โกงเท่าไหร่เออมัน summon ได้เรื่อยๆนะทุกคนแสดงว่าเป็น passive ของตัวละครดีโอนะครับเออเจ๋งดีเหมือนกันนะแต่ถ้ามันได้ถี่กว่านี้จะดีมากเลยนะครับทุกคน โอเคโอเคพี่ขอตัวไปก่อนนะครับทุกคนนะไปแล้วสวัสดีครับ